สวัสดีครับ ฟุตบอลเบลารุสพรีเมียร์ลีกคู่ดึกคืนนี้นะฮะเที่ยงคืนครับเป็นการเจอกันระหว่าง อันดับ 4 นะครับชัคตาร์โซลิกอสครับเจอกับเอเนอร์เจติกอันดับ 3 ฮะ แต่ว่าภาพรวมๆชัคตาร์โซลิกอสได้เปรียบเยอะเลยฮะชนะแค่ประตูเดียวนี่ยังหูขาดคิดดูแล้วกันฮะ ก็ นั่นเป็นเพราะว่าชัคตาร์โซลิกอสนะฮะเป็นทีมที่ต้องเรียกว่าเจ้าพ่อ clean sheet ครับ 7 เกมล่าสุดในทุกรายการนะฮะพวกเขาไม่เสียประตูเลยครับ630 นาทีแล้วครับหลังเหนียวแน่นมากฮะ คือพูดง่ายๆว่า ซีซั่นนี้เล่นไป 11 เกมนะฮะเสียแค่ 3 ประตูเท่านั้นเองครับ นี่คือไม่ธรรมดาจริงๆนะเอเนอร์เจติกอันดับดีกว่า ชนะ 7 เสมอ 1 แพ้ 3 นะฮะแต่ว่าการแพ้ทั้ง 3 นัดเนี่ยเป็นการแพ้เกมศูนย์ทั้งหมดซะด้วยนะครับคือคู่นี้เกมรุกพอๆกันนะฮะแต่ว่าเกมรับ ชัคตาร์โซลิกอสกินขาดเลยครับเสีย 3 ประตูเอเนอร์เจติกโดนมาแล้ว 13 ลูกครับทีต่อทีนะฮะความหนักหน่วงพอๆกันแต่ว่าความเหนียวแน่นต่างกันเยอะชัคตาเล่นในบ้านเนี่ยครับน้าแมวฟันธงว่าชัคตาชนะแน่ครับ 1-0 หรือไม่ก็ 2-0 ครับผม แนวโน้มว่าจะเป็น 2 ลูกด้วยนะฮะเพราะว่าระยะหลังเวลาชนะนี่ก็กินแฮนดี้แคปตลอดครับ ฟันธงที่ชัคตาโซลิกอสครับ